พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พณท่านนายโตเลิมประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนามสืบไป ประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดกับประเทศเวียดนามซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวได้เจริญงอกงามมาอย่างมั่นคงเวียดนามในฐานะสมาชิกหลักของอาเซียนมีบทบาทสำคัญร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของการประสานความร่วมมือในระดับภูมิภาคและสร้างเสถียรภาพให้กับภูมิภาคที่สำคัญเป็นพิเศษคือความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนที่ครอบคลุมหลากหลายด้านโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้ก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันอย่างมากข้าพเจ้ามั่นใจว่าด้วยมิตรไมตรีและความมุ่งมั่นร่วมกันเราจะแสวงหาและสร้างโอกาสใหม่ๆเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาที่เจริญรุดหน้าอันนำไปสู่อนาคตที่รุ่งเรืองของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรายการ Water Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week เป็นวันสุดท้าย
วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอร์โตโพโตเกาะมายอร์กา โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ทีมเกรเดเตอร์จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรกับทีมวายุจากประเทศไทย การแข่งขันวันสุดท้ายของรายการ ปอโตพอโท ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ต้องการเก็บคะแนนอีกสอง race แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่มีเมฆปกคลุมตั้งแต่ช่วงเช้าทำให้คณะกรรมการต้องเลื่อนเวลาการแข่งขันออกไปจาก สิบสามนาฬิกาเป็น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีและเมื่อปล่อยสตาร์ทหลายทีมออกสตาร์ทฟาวต้องปล่อยสตาร์ทใหม่ซึ่งใน race นี้ทีมวายุออกสตาร์ทไม่ค่อยดีและวางแผนเปลี่ยนใบเรือเพื่อรับลมไม่ถูกจังหวะทำให้ในช่วงแรกอยู่รั้งท้ายแต่พออ้อมทุ่นใต้ลมได้ก็สามารถแซงเรือได้สามลำตีตื้นขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบของตาราง โดยจบการแข่งขัน race แรกเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีทำให้ไม่สามารถแข่งขันใน race ที่สองได้เนื่องจากกำหนดการแข่งขันวันสุดท้ายจะต้องเสร็จสิ้นไม่เกิน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สรุปผลการแข่งขัน ห้า วันรวม เก้า race ทีมวายุจากประเทศไทยทำคะแนนรวมอยู่ลำดับที่ สิบสอง ของรายการจากทั้งหมด สิบสาม ทีมโดยทีมที่ได้คะแนนรวมอันดับที่หนึ่งของรายการได้แก่ทีม Gladiator จากสหราชอาณาจักรอันดับที่สองได้แก่ทีม Platoon Aviation จากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและอันดับที่สามได้แก่ทีม Quantum American Magic จากสหรัฐอเมริกา
Yeah, thank you very much. And you.
จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีปิดการแข่งขันณ เดอะซีลิ่งเลาส์เตนโอกาสนี้คณะผู้จัดงานได้กราบบังคมทูลเชิญให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานรางวัลชนะเลิศแก่ทีม Gladiator จากสหราชอาณาจักร การแข่งขันรายการ ที พี ห้าสิบสอง Super Series สองพันยี่สิบสี่ กำหนดให้มีการแข่งขันทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งนี้เป็นสนามที่สี่ ยังเหลือการแข่งขันในสนามที่ห้า ซึ่งจะจัดขึ้นณเมืองวาเลนเซียราชอาณาจักรสเปนในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ได้นำคะแนนทั้งห้ารายการมารวมกันเพื่อหาผู้ชนะของทั้งรายการตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลาเก้านาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะกรรมการอำนวยการร้านกองทัพเรือและคณะกรรมการบริหารสมาคมภริยาทหารเรือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้านกองทัพเรือและร้านสมาคมภริยาทหารเรือเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางฐานิกาพิสาเอกนามนายกสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทณัฐวุฒิคล้ายโอภาสเจ้ากรมการอุตสาหกรรมทหารศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกีฬายิงปืนกรมการอุตสาหกรรมทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชัยพฤกษ์กีรติอุไรนายกสมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลสมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครั้งที่ สิบเอ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสนี้ทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางศศิวิมลนพสุวรรณผู้ประสานงานโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะทำงานโครงการในจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดปทุมธานีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไพรัตน์กรมงกฎมาศประธานชมรมครูเก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยนำคณะสมาชิกชมรมและศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปบูชาปางนาคปรกพระพุทธศรีมุกดาวิสุทธิเทวาพญามุจลินสัตตนาคราชจำลองจากองค์พระประธานประจำอุโบสถวัดป่านาคำตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารขนาดหน้าตักเก้านิ้วเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุขสนั่นโชติกะเสถียรประธานกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์นำศิลปินและผู้สนับสนุนการจัดนิทรรศการภาพถ่ายหนึ่งปีที่ผ่านมาของนันทวัฒน์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดนิทรรศการเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์นำไปใช้จ่ายในการดำเนินงานโครงการผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียมหนูอยากได้ยินเสียงแม่ในโอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำคณะผู้บริหารสถาบันพระบรมราชชนกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ สามสิบสี่ เพื่อกำกับติดตามการดำเนินงานทั้งเรื่องเชิงนโยบายเชิงบริหารและเชิงวิชาการโดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิการอนุมัติงบประมาณรายรับรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การอนุมัติเปิดรายวิชาใหม่หลักสูตรบริหารธุรกิจคณะบริหารธุรกิจการอนุมัติการขอกำหนดตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์และขอเทียบตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์การรายงานผลความร่วมมือกับสถาบันการศึกษานานาชาติการรายงานผลโครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและพัฒนากำลังคนขั้นสูงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่สองกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดการเรียนการสอนในรูปแบบเรียนคู่งานคือนักศึกษาทุกหลักสูตรต้องผ่านการฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการเป็นเวลาหนึ่งปีและงานคู่เรียนคือให้ผู้ที่ปฏิบัติงานแล้วในสถานประกอบการและภาคอุตสาหกรรมเข้ามาเรียนเพื่อต่อยอดความรู้และทักษะให้ทันสมัยสามารถกลับไปพัฒนางานในหน้าที่ให้ดีขึ้นเพื่อช่วยพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของประเทศสถาบันยังมุ่งเน้นพัฒนาองค์ความรู้ทักษะจริยธรรมและคุณลักษณะของผู้เรียนให้เป็นบัณฑิตที่มีสมรรถนะเหมาะแก่การทำงานและเป็นผู้ประกอบการที่มีความสามารถในการสื่อสารคิดวิเคราะห์พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับโลกยุคใหม่ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในปัจจุบันและอนาคตโดยจะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนตุลาคมนี้
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีวันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีประธานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับตำแหน่งใหม่ประธานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและฝ่ายสนับสนุนการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบสามสิบปีและสิบปีรวมทั้งรางวัลแก่ผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาและผู้แทนนักเรียนที่ผ่านกระบวนการเพชรรัตน์ Learn from the Professionals หรือเพชรรัตน์เปิดประสบการณ์การเรียนรู้กับมืออาชีพที่ส่งเสริมการเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ในแต่ละกลุ่มอาชีพ โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์เน้นการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางมุ่งพัฒนาตามสมรรถนะหลักหกด้านได้แก่การจัดการตนเองการคิดขั้นสูงการสื่อสารการทำงานเป็นทีมการเป็นพลเมืองดีที่เข้มแข็งและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาศาสตร์อย่างยั่งยืนนำความรู้ในแต่ละวิชามาประมวลศึกษาสรุปเป็นองค์ความรู้ร่วมกันมีผลงานดีเด่นอาทิการจัดทำภาพยนตร์สั้นในโครงการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นของเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนักเรียนทำผลงานระดับโลกคว้าแชมป์กีฬาสแต็กโลกรายการ ไอ เอส เอส เอฟ สองพันยี่สิบสาม World Sport Stacking Championship ที่สาธารณรัฐเกาหลีรวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์การบริหารจัดการผ่านบอร์ดเกมชุดดุสิตธานีเพื่อให้รู้จักคิดวิเคราะห์จดจำสามารถเข้าถึงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์การเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานเข้าใจเหตุผลอย่างถ่องแท้ไม่ต้องท่องจำ
องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุโขทัย ที่หอประชุมอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยรวมสามอำเภอได้แก่อำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงและอำเภอเมืองรวม สองพัน ชุดโดยได้เชิญพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมีการเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญเหตุอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพร้อมทั้งทรงให้การติดตามฟื้นฟูทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในการนี้องคมนตรีและคณะเชิญถุงยังชีพพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านหนองโบ้งหมู่ที่สามตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกรวมสามครัวเรือนจังหวัดสุโขทัยมีพื้นที่ประสบอุทกภัยเจ็ดอำเภอได้แก่อำเภอเมืองศรีสำโรงศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีนครกงไกรลาศและคีรีมาศรวมสี่สิบเจ็ดตำบลสองร้อยสามสิบสามหมู่บ้าน เจ็ จ็ดพันเก้าร้อยสิบสอง ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน ถนนเสียหาย หกสิบหก สาย พื้นที่การเกษตรคาดว่าเสียหายกว่า สี่หมื่นสามพัน ไร่ ก่อนหน้านี้จังหวัดได้แจกจ่ายถุงยางชีพจากหน่วยงานต่างๆไปแล้วบางส่วน พร้อมมอบอาหารน้ำดื่มและเวชภัณฑ์ยา แก่ผู้ประสบอุทกภัย และยังร่วมกับทหารมูลนิธิจิตอาสาและประชาชน ระดมกำลังพลนำกระสอบทรายเสริมแนวคันดินป้องกันริมตลิ่งแม่น้ำยม และเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ โดยองคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดสุโขทัย พร้อมติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในพื้นที่จุดเสี่ยง โดยเฉพาะระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กันยายนนี้ เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น อาจมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินให้เร่งช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางไปยังพื้นที่ปลอดภัยทันที
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยรุ่นที่สี่กรุงเทพมหานคร ที่โรงแรมรอยัลซิตี้ปิ่นเกล้าพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยรุ่นที่สี่กรุงเทพมหานครเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานให้ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นคิดวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์สามารถเอาตัวรอดจากภัยสังคมและภัยพิบัติต่างๆได้รวมทั้งเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวและปลูกฝังให้มีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับทุนพระราชทานผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม เจ็ดสิบหก คนประกอบด้วยนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ประเภทกำพร้า สี่สิบเจ็ด คน และผู้ปกครองหรือสมาชิกในครอบครัว ยี่สิบเก้า คน จากกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ โดยอบรมตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นกิจกรรมบรรยายแบบมีส่วนร่วม การศึกษาดูงานเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ และการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมจำลองสถานการณ์